สวัสดีค่ะ
นู่นพอใจไปนู่นนู่น เอ้าพอใจมาโผล่นี่ทำไมลูก
เร็วไหม
ไปนู่นนะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเราวันนี้มารีวิวอะไรคะ
มารีวิวที่เตะที่เตะ
นู่นนู่นนู่นไปดูไปดูไปดู
สูบลมค่ะ ที่เตะสูบลมค่ะ
ตุ๊กตาล้มลุกใช่ไหมคะ
เตะ โอ้
เออมีหลายไอ้นี่เลยไหนลายมดแดงหันหน้ามาหน่อยโอ้
ย
ไหนตัวพอใจยืนซิเท่าไหร่พอใจสูงเท่าไหร่ของมดแดงอะยืนพอใจยืนตรงกลางเอานู้นมาด้วย
เข้าใจ
มีเออมาโอ้
นี่พอใจสูง
น่ารักจังเลย พี่บอม
อุ้ยไอ้
เออไปเล่นไปเล่นนู่นนู่นพ้อใจไปเล่นอันนู้นไปไหนพอใจยืนดูซิพอใจสูงเท่าไหร่ของตุ๊กตายางดูดิ
ไอ ประมาณปากค่ะ
อู้ มันปากอีกตัวมดแดงล่ะคะ มดแดงมดแดงมีหลายสีเลยใช่ไหมสีเหลืองก็มีนู่นเป็นกล่องแบบไหนกล่องมาให้คุณผู้ชมดู
ใช่ นี่พอใจสูงตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ๋อ ลูกนั่นนะเอาดูอะไรลูกดูพี่อมออมเหรอ มดแดงอ่ะดูพี่อมออมเหรอ อ้าวค่ะ ไปเอาไปไกลๆหน่อยเร็วไหนเอากล่องมาดูให้คุณผู้ชมดูเป็นยังไงกล่อง
นี่ค่ะของอุลตร้าแมนนะก็จะมีอุลตร้าแมน
อ่า นี่นะคะมี
มีหลาย
หลายสีเลยนะแล้วนี้เราเอาสีแดงมา
ก็จะมีสี มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีส้มสีม่วงสีฟ้า
อืม ไม่เล่นลูกไม่เล่นแม่ถ่ายอยู่
โบเลน
<laughs> แม่ถ่ายอยู่โอเคค่ะเอา
พอใจได้เอ๋นะ เย้
ไปตีเลยตีเลยพอใจตีลมลุกหน่อยพอใจตีลมลุกหน่อยนี่นี่นี่เอา <laughs> เอา
เย้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ตี ตีมดแดงด้วยอันน่ะ
อุลตร้าแมนโอ้
อันน่ะ โอ้น่ะโอ้ยกไหวด้วยโอ้น่ะ
พอใจยกได้นะคะเนี่ย
ยกยก อู้ ดเอา พอใจยกได้เหรอลูก
เก่งนะ
อู้เอายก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 อู้ อู้
ยกกันนี้สิ
อู้ อู้
ยกไม่ขึ้นละ
เล่นกล่องเหรอลูกอ
กัง
ื
กัง
ม
กัง
เออดำดำเหรอลูก
เอาชนชน
จนจนจน
อะไรอะไรพี่พี่
เอาละ เอาละค่ะ นี่มดแดงค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะกินคำใหญ่
มดแดงมดเอ็กนะคะ อู
น้องอุ้มน้องอุ้มดูลูกด้วยน้องอุ้ม
้ จ้า กินอะไรลูก
ดูลูก กินโชว์พี่
โอ้กินคำเล็กๆกินคำเล็กๆลูก <laughs> อันนี้นี่เอามาให้แม่นี่นี่อ่ะพอใจ พอใจอ่ะอ่ะเล็กๆลูกเออกิน
โหกินซะ
โอเคไปแล้วค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
ไอ